ราโนเพิ่มกุญแจล็อกตู้หลังกังวลว่าทรัพย์สมบัติเธอจะสูญหายเธอสงสัยว่าชาลูอาจจะขโมยข้าวของบางอย่างเธอไปที่คฤหาสน์โอเบอรอยมาริชกาบอกริชีว่าเธอเชื่อใจเขาเสมอแต่ไม่ไว้ใจลักษมีริชีบอกความรักคือความไว้ใจเตือนเธอถ้าหากเธอสงสัยลักษมีก็เหมือนสงสัยตัวเขาด้วยเพราะเขานำลักษมีมาเขาจะต้องรับผิดชอบต่อความไม่สบายใจใดๆของลักษมีเตือนอย่าได้พยายามวางแผนใดๆกับลักษมีอีกจากนั้นเขาก็เดินออกห้องไปเข้ามาหาลักษมีที่ห้องถามว่าเธอสบายดีไหมเธอก็ถามถึงมาริชกาเขาก็ตอบว่าอาการบวมของเธอลดลงแล้วคิดว่าคงเรียนรู้จากบทเรียนครั้งนี้มาริชกาบอกเป็นความผิดของเขาทั้งสองก็ถกเถียงกันอายุธเข้ามาขัดจังหวะพวกเขาริชีปะทะอายุธบอกว่าอีกฝ่ายชอบพูดไร้สาระตลอดเวลาพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเขากับลักษมีอายุธก็แนะนำว่ามีเพียงทางออกเดียวสำหรับปัญหาของมาริชกาก็คือการแต่งงานของริชีกับลักษมีริชีพยายามที่เอาชนะอายุธลักษมีปกป้องอายุธขอให้ริชีอย่าแตะต้องอายุธไม่อย่างนั้นเขาจะถูกทุบตีริชีก็ถามว่าใครจะทุบเขาลักษมีบอกอายุธต่อสู้เพื่อเธอและรักเธอมากเธอเองที่จะทำเพื่ออายุธริชีก็โต้เถียงกับลักษมีอายุธหยุดการโต้เถียงถามว่าพวกเขาได้ถ่ายรูปของมาริชกาที่ริมฝีปากบวมหรือไม่เขาไปที่ในครัวสาวใช้ก็เล่าทุกอย่างให้เขาฟังดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับลักษมีในงานปาร์ตี้นั้นจะต้องเป็นฝีมือมาริชการิชีบอกว่ามาริชกาไม่สามารถทำอย่างนั้นได้อายุธบอกเขาไม่มีหลักฐานไม่เช่นนั้นเขาคงจะบอกทุกคนว่ามาริชกาทำอะไรลงไปในห้องของมาริชกาโซนานเข้ามาถามว่าริมฝีปากบวมได้อย่างไรทั้งทางที่ไม่ได้กินขี้ที่ผสมยามาริชกาบอกเธอเผลอทำยาตกลงไปในกะทิตอนที่เธอซ่อนยาจากนีลามโซนันบอกว่ามาริชกาเป็นคนผิดเพราะเธอไม่ควรทำอะไรที่จะทำให้ถูกจับได้มาริชกาก็โทษเป็นความผิดของสาวใช้คิดว่าคนนั้นจะไม่เปิดเผยบอกกับใครคีรันเข้ามาในห้องถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับริมฝีปากมาริชกาขอให้พวกเขาออกไปในห้องของนีลามคาริชมาขอให้นีลามไปดูมาริชกาไม่ใช่ในฐานะคนผิดแต่ว่าเป็นคนที่กำลังทุกข์ทรมานจากอาการบาดเจ็บคีรันเข้ามาบอกว่ามาริชกาเป็นทุกข์คีรันขอให้นีลามเข้าใจมาริชกาที่ทำลงไป เพราะเธอรู้สึกไม่ปลอดภัยและคิรันก็ขอโทษในนามของมาริชกาขอให้นีลามจัดงานแต่งงานของมาริชกากับริชีโดยเร็วที่สุดคิรันก็เห็นด้วยคิรันบอกพวกเขาต้องทำให้การแต่งงานของลักษมีเกิดขึ้นโดยเร็วที่สุดฝ่ายริชีก็อยู่ในห้องของเขานีลามเข้ามาเสนอผู้ชายที่เหมาะจะเป็นเจ้าบ่าวของลักษมีโดยมีแม่สื่อบอกเธอว่าชายคนนั้นเป็นคนดีนีลามก็รับประกันสำหรับชายคนนั้นริชีก็ถามว่าเขาเป็นใครนีลามบอกเขาชื่ออาราฟเขาหย่าร้างแล้วแต่ว่าการหย่าร้างไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่ดีริชีตกลงที่จะไปพบชายคนนั้นนีลามบอกว่าอาราฟกำลังจะไปแต่งงานของลูกพี่ลูกน้องเขาในวันพรุ่งนี้ขอให้ริชีไปพบเขาริชีเห็นด้วยเขาจะพาลักษมีไปด้วยนีลามถามว่าทำไมไม่ไปพบคนเดียวทำไมจะต้องพาเธอไปด้วยริชีบอกเป็นอนาคตของลักษมีเธอควรที่จะมีสิทธิ์ร่วมตัดสินนีลามก็เลยต้องยอมรับเธอจะให้เบอร์แม่สื่อแก่เขาเธอก็หวังว่าลักษมีนั้นจะได้แต่งงานโดยเร็วที่สุด ฝ่ายดาดีกลับเข้ามาในห้องเห็นกล่องวางอยู่ที่โต๊ะโซฟาจึงเปิดกล่องเห็นเป็นคีย์ก็ดีใจคิดว่าลักษมีนำมาวางให้ไว้แต่มาริชกาเข้ามาเธอบอกเธอนำคีย์มาให้แทนคำขอโทษที่เธอทำให้ดาดีไม่ได้ทานคีย์เธอได้รับบทเรียนแล้วดาดีก็บอกมาริชกาว่าเธอควรที่จะไปขอโทษลักษมีริชีมาบอกข่าวดีลักษมีที่ห้องว่านีลามได้เลือกผู้ชายให้เธอได้แล้วแต่ชายคนนี้หย่าร้างมาก่อนลักษมีบอกเธอไม่ได้รังเกียจเพราะเธอเองก็หย่าร้างเช่นกันริชีบอกพรุ่งนี้เราจะไปพบเขาลักษมีถามว่าเธอจะต้องไปด้วยหรือริชีก็บอกว่าใช่เพราะว่าเธอกำลังที่จะใช้ชีวิตร่วมกับเขาจึงจะต้องร่วมตัดสินใจเองลักษมีเตือนเขาว่าเขานั้นไม่เคยจะฟังเธอทำให้ทั้งสองก็โต้เถียงกันริชีบอกพวกเขาจะไปพบชายคนนั้นวันพรุ่งนี้และมันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายเธอจะได้รู้จักตัวตนของชายคนนั้นรวมทั้งภูมิหลังของเขาว่าจะเข้ากันได้หรือไม่เธอเท่านั้นที่จะบอกได้ชายคนนั้นจะเป็นตัวเลือกของเธอที่ไม่ใช่ตัวเขาดังนั้นเธอจะต้องไปกับเขาด้วยลักษมีบอกเธอไม่มีทางเลือกอื่นและเขาเองก็ไม่เคยที่จะฟังเธอทั้งสองก็ยังถกเถียงกันที่ทางเดินมาริสกาเดินมาเธอนึกถึงเรื่องที่นีลามและคนอื่นๆตำหนิเธอที่โต๊ะอาหารเธอเดินจะเข้ามาในห้องของลักษมีริชีที่ผุนผันจะออกไปจึงได้เดินชนลักษมีเขาก็เอ่ยขอโทษและถามว่าสบายดีไหมเธอก็ย้อนถามว่าสมาธิเขาอยู่ที่ไหน เขาก็ถามว่ามาทำอะไรที่นี่ลักษมีถามอาการของมาริชกามาริชกาบอกเธอดีขึ้นแล้วขอบคุณที่ขอให้ริชีพาเธอไปโรงพยาบาลเธอทำเป็นเอ่ยขอโทษจากใจว่าเธอไม่น่าทำแบบนี้ลงไปเธอได้เรียนรู้บทเรียนไปแล้วนั่นคงเป็นเพราะเธอรักริชีมากกลัวว่าลักษมีจะฉกเข้าไปริชีขอให้มาริชกาหยุดสงสัยลักษมีกับตัวเขาบอกว่านีลามได้เลือกเจ้าบ่าวให้กับลักษมีแล้วซึ่งเขาทั้งสองจะไปพบชายคนนั้นในวันพรุ่งนี้เขาพามาริชกาไปที่ห้องของเขาเธอเอ่ยขอโทษว่าเธออยากจะขอโทษทุกคนและเธอก็ได้ไปแสดงความเสียใจกับดาดีมาริชกาขอให้เขาขับรถไปส่งเธอที่ในรถริชีก็บอกเขาเป็นห่วงเธอเสมอเธอบอกเป็นเพราะว่าเธอรักเขามากนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอทำอะไรที่ไม่ดีลงไปเธอก็วางศีรษะลงบนที่ไหล่ของเขาชาลูโทรหาอายุธคุยเรื่องนีลามที่แนะนำชายคนใหม่ให้แก่ลักษมีและลักษมีกับริชีนั้นจะไปพบเขาวันพรุ่งนี้อายุธบอกเขาเพิ่งรู้ตอนนี้ชาลูขอให้เขาทำอะไรสักอย่างเพื่อเป็นการยับยั้งอายุธก็สัญญาว่าริชีกับลักษมีจะไม่แยกจากกันเขาจะหาทางมาริสกาก็ห่ำเพลงอารมณ์ดีเข้ามาในห้องโซนันที่นั่งอยู่ที่โซฟาเข้ามาถามว่าทำไมถึงได้อารมณ์ดีมาริชกาบอกว่าลักษมีชนะใจคนในบ้านนั้นด้วยการทำสิ่งเล็กๆน้อยๆและวันนี้เธอก็ได้ทำแบบเดียวทำตามแนวทางของลักษมีทำให้วันนี้ริชีตอบแทนเธอด้วยการมาส่งและพาขับรถเที่ยวและเล่าเรื่องนีลามที่จะจัดหาผู้ชายให้ลักษมีแก่โซนันฟัง ดึกแล้วลักษมีนอนไม่หลับนึกถึงริชีอยากจะให้เขากับมาริชกานั้นได้แต่งงานกันเร็วๆในขณะที่มาริชกาก็นอนไม่หลับโดยมีโซนันที่นอนหลับสนิทอยู่ข้างๆมาริชกาก็นึกถึงคำพูดริชีเธอก็กังวลคิดว่าลักษมีฉลาดเกินไปเธอนั้นตั้งใจจะดักจับริชีมาริชกาก็บอกตัวเองว่าเธอจะต้องเชื่อใจเขาเพราะริชีรักเธอเขาบอกกับเธอเสมอว่าลักษมีนั้นเป็นเพียงแค่เพื่อนเช้าวันต่อมาโซนันก็โทรหาอาชิขอให้เขาค้นดูว่าโรงแรมเจ็ดดาวที่ไหนที่มีการจัดงานแต่งงานของเมืองในวันนี้เมื่อทราบแล้วก็ให้รีบแจ้งทั้งโซนันและมาริชกาต่างก็โทรสอบถามโรงแรมถึงการจัดแต่งงานมีที่ไหนบ้างโซนันวางสายเดินมาถามมาริชกาว่าเกิดอะไรขึ้นมาริชการู้สึกกังวลสงสัยริชีกับลักษมีอีกครั้งว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์เหมือนแบบวันวาเลนไทน์ขึ้นอีกโซนันก็เตือนให้มาริชกา อย่าสงสัยริชีมากไม่เช่นนั้นเธออาจจะสูญเสียเขาไปเขาอาจจะหนีไปเพราะว่าพฤติกรรมแย่ๆของมาริชกาโซนันขอให้มาริชกาคิดใหม่อีกครั้งมาริชกาบอกว่าเธอจะไม่ยอมให้ลักษมีแย่งริชีเธอไปเธอขอให้โซนันโทรหาคาริชมาถามเธอเกี่ยวกับสถานที่จัดงานแต่งงานในวันนี้โซนันก็ทำเป็นโทรถามไถ่คาริชมาคาริชมาก็ถามถึงมาริชกาโซนันบอกมาริชกาจะไปงานแต่งและคงจะไปกับริชีคาริชมาปฏิเสธเพราะริชีจะไปกับลักษมีที่โรงแรมเอนจอยแล้วก็เล่าเรื่องของนีลามว่ามีชายคนหนึ่งที่เหมาะสมกับลักษมีจึงให้ทั้งริชีลักษมีไปพบเขาที่โรงแรมเอนจอยโซนันวางสายมาริชกาก็เร่งให้บอกชื่อโรงแรมโดยเร็วลักษมีกำลังแต่งหน้านึกถึงริชีริชีเข้ามาถามว่าพร้อมไหมเขาแก้ไขบินดีของเธอเขาก็ชมว่าเธอดูน่าทึ่งแม้แต่เขาเองยังอยากจะตกลงแต่งงานกับเธอเขาหมายถึงว่าเธอนั้นเป็นคนที่มีจิตใจงดงามเธอน้ำตารื้นเมื่อได้ยินคำสารภาพที่ไร้เดียงสาของเขาริชีบอกเขาต้องการจะให้อาราฟเป็นคนดีที่คู่ควรกับลักษมีจริงๆลักษมีก็บอกว่าริชีนั้นก็เป็นสามีที่ดีที่สุดในโลกริชีบอกเขาไม่ใช่คนที่ดีที่สุดเพราะถ้าหากเขาคนดีที่สุดเขาคงจะไม่หักหลังเธอโดยรู้เท่าไม่ถึงการที่ห้องโถงนีลามขอให้ริชีและลักษมีไปพบอาราฟที่โรงแรมให้ลักษมีตอบว่าใช่หรือไม่ริชีขอบคุณนีลามที่ปรารถนาดีต่อลักษมีนีลามบอกเธอนั้นคิดดีกับทุกคนเธอขอให้พวกเขารีบไปเมื่อทั้งสองออกไปอายุธรีบลงบันไดมาพยายามจะหยุดทั้งสองนีลามก็หยุดเขาไว้ขอร้องไม่ให้เขาตามไปเธอไม่รู้ว่าการไปครั้งนี้ผลจะเป็นอย่างไรดังนั้นอายุธอย่าได้พยายามขัดขวางที่ในรถริชีบอกลักษมีว่าการเดินทางครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายส่วนมาริชกาก็แต่งตัวลงมาจะไปที่งานแต่งงานคิรันมาถามว่าจะไปไหนมาริชกาบอกเธอกำลังจะตามริชีกับลักษมีไปเพื่อจะจับตาดูพวกเขาคิรันขอให้หยุดริชีจะรู้สึกไม่ดีและโกรธเธอได้จึงไม่ควรที่จะไปเธอรู้สึกว่าสิ่งเลวร้ายกำลังจะเกิดขึ้นมาริชกาไม่ฟังสะบัดมือจากการก่อกุมและเดินลงบันไดไปโซนันบอกคิรันว่าดราม่าครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นคิรันก็กังวลว่าความสัมพันธ์ของมาริชกากับริชีนั้นอาจจะแตกหักได้